ไอ้นมมานี่ก่อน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  อ่ะ เอาข้าวไปกินนะ ไม่ต้อง ไปขึ้น บอกขยะไม่ต้อง
ฮัลโหลมิงกะลาบาออสุรไสสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการฮัลโหลทิวนะครับ เราก็จะมาแจกข้าวเหนียวทั้งหมด หนึ่งร้อย ชุดนะครับ พร้อมกับเพื่อนๆ มีการมีนุแล้วก็ซินนะครับ นี่ก็คือข้าวเหนียวทั้งหมด หนึ่งร้อย ชุดนะครับ เราก็จะขับลีมูซีนเปิดประทุนไล่แจกนะครับ ก็คือคันนี้ พร้อมกับน้ำขนมด้วยนะครับ
อันนี้คือเราเราจะไปแจกแถวทั่วหัวหินเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราก็
นี่
ไปอ้อมนู่นแล้วครับอ้อมโลกกันจนกว่าจะหมดนะทุกคน
ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ let's go
มา เดี๋ยวสุดยอด มันจะพังไหมวะเนี่ยเพื่อน ชนไหมวะ
ไปเลยเพื่อนไปเลยลุยลุยลุย
อ๋อ พี่ครับข้าวเหนียวหมูครับแจกฟรีครับพี่
แจกฟรีครับ เอากี่ห่อพี่ เอาเดี๋ยวให้อีกสักสองห่อ
เออให้เขาไปสักสองห่อ
เป็นข้าวเหนียวหมูแผ่นหมูหวานนะครับ สู้ๆพี่ สู้ๆพี่
เราอะสู้นะ
ได้ปะ
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน ก็เลยก็เลยก็เลย
ไป
โอ้ย วู้เดี๋ยวกูเรียกฮะ
เดี๋ยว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 ทิวลงไปให้นะ จะจอดริมซ้ายเลยริมซ้ายเลย
เออจอดลมๆเลย
พี่เรียก
พี่ครับมาทางนี้หน่อยครับพี่
วันนี้ผมมาแจกข้าวเหนียวครับพี่ ครับขอบคุณครับ
เอาขนมไปกินด้วยครับพี่
แดดร้อนนะพี่ระวังด้วยนะครับครับบ๊ายบาย ไป let's go
โอ้มันจะพังมาวะ โน่นโน่นโน่น
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ที่ลงไปแจก เดี๋ยวเราเจอคนลุงนะครับเดี๋ยวเราจะแจกคนลุงกันครับทุกคน ลุงครับวันนี้ผมมีข้าวเหนียวมาแจกครับ นี่ครับ ลุงเอาเพิ่มไหมครับ ลุงเอาเพิ่มอีกปะ พอละสู้ๆครับลุงขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเด็กๆอะ จอดจอดเข้าเลี้ยวซ้ายเลย ขอบคุณครับยินดีครับอันนี้เป็นลูกของน้าป่ะครับ
ใช่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำไม่มีน้ำกิน
ไม่มีน้ำกินเลยเหรอ
ได้
นี่เดี๋ยวเอานี่เพิ่มครับ
อะไรอะ
เดี๋ยวเรียกเด็กๆมาเอาขนมด้วยก็ได้ครับ
เนี่ยเออเนี่ยเอาให้เด็ก
เอาน้ำด้วย นี่
สวัสดีครับ
ครับอ่ะคุณจะเอาเพิ่มไหมครับ น้าเอาเพิ่มไหม
เพิ่มอยู่นู้นอีกสองคน
อยู่นู่นอีกสองคน
ๆอ่ะเอาไปอีกสองชุดอ่า
เอาไปสี่ก็ได้
เจอถือแบงค์ไหม
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับระวังเด็กด้วยนะครับแดดร้อนครับครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายหนู อยู่ไหนวะบ๊ายบาย
ไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับทุกคน
เดินทางกันต่อเลยเพื่อน
ตรงนี้เราไม่ค่อยอยากจอดด้วยมันรถติดอะ แต่สมอพงแทรกให้เข้าเยอะอยู่ ตอนนี้เราก็ได้เริ่มทยอยแจกกันแล้วนะครับตอนนี้รถติดมากทุกคนแดดร้อนมากๆด้วยครับ
แล้วรถก็จะพังด้วยครับทุกคน
นี่ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็เริ่มเข้าตามซอยตามอะไรนะครับ อากาศร้อนมากครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เจอคุณลุงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปแจกคุณลุงกันครับ ที่กำลังเกี่ยวหญ้าอยู่ครับทุกคน เปิดไปเลี้ยวดิพอพอพอจอดจอดจอด
ลุงครับ คุณลุงครับ เอาข้าวมาให้ครับ นี่ครับ
ขอบใจนะ
ครับ
เอออยู่เย็นเป็นสุขนะ
ครับ สวัสดีครับลุงครับ
โตครับโตครับลุง
ไปกันต่อทุกคน
เป็นไงให้พี่ขอนะ พี่ครับเอาไว้กินครับพี่ เอามาแจกให้ครับผมครับอ่ะน้ำด้วยพี่ ครับผม เปิดเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหน่อยเพื่อน
สเตอร์หมดก็คงจะไม่ใช่มั้ง ตอนนี้เราก็เจอคุณป้านะครับกำลังนั่ง ทำดอกบัวอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปแจกคุณป้ากันครับทุกคน
ลุงฟ้าครับ อ่าผมเอาข้าวมาแจกครับ
นะครับเป็นข้าวเหนียวหมูแผ่นข้าวเหนียวหมูฝอยนะครับลองทานดูครับผมครับ บ๊ายบายครับ
ที่บ้านที่บ้านมีกี่คนนะครับ สองเอานี่เอาไปอีกสองเอาคนละสองห่อเลยเดี๋ยวไม่อิ่มอ่ะ
นะครับ ครับกำลังร้อนๆทานได้เลยนะครับ มีช้อนปะ นี่ครับ
ข้าวเหนียวมันต้องติดมืออยู่แล้ว
ครับ
ขอบคุณจ้ะลูก
ครับ ไปกันเลยทุกคนไปกัน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเจอกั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 นเพื่อนเจอกันเจอกัน
รู้ว่ามันมันเป็นสีสันนะแต่ว่า
มันเหนื่อย
ว้าว เฮ้ย ไอ้นมนม มานี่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  มานี่เรามา
พี่แจกข้าวเหนียวครับ
กินข้าวเปล่า พี่แจกมาไหมมีนมด้วยมา เอาเปล่า ผมไม่โลภครับเออตกปลาไหม เดี๋ยวเราให้คนส่งน้ำ ขอโทษนะครับพี่ครับวันนี้มาแจกข้าวครับพี่ ครับ เอาน้ำด้วยพี่
ครับ
เดี๋ยวเราเอา
เกียร์ถอยเกียร์ถอย
ปล่อยมันนวดเลย เกือบพัง
ดีครับ
นมนี่มาเอาข้าวนี่มาพี่แจกให้
ข้าวเหนียวแจกครับ ครับ
เอาขนมกินด้วย เอาน้ำเอาน้ำให้น้องเขาหน่อย
นี่ครับ ครับ
บ๊ายบาย
ทำอะไรได้นม
เอา
น้ำ
กำลังเล่นเกมอยู่แม่ใช้กล่อง
<laughs> น้องครับแจกขนมครับ
เอาข้าวกินไป
อ่ะเดี๋ยว
เอาขนมด้วยป่ะมีขนมยังอ่ะ เอาด้วยอ่ะ
อ่ะน้ำหรือเปล่า
เอาน้ำด้วยอ่ะเอาไว้
ขอบคุณมาก
โอเคครับพี่ขอกินหน่อยดิน้ำได้ปะ
พี่หนุ่มบอกพี่แม่งใจดีนะ
นี่นี่ตรงเนี้ยที่ทิวบอกเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เผื่อมีคนลองดูด้วยนะ สวัสดีครับ
เอาข้าวมาแจกครับ
เอาข้าวเหนียวมาแจกครับ
อยู่กันกี่คนนะครับ
เลี้ยงลูกด้วยเหรอครับ
น้ำน้ำ
เออน้ำ
มาไปนะ แกคอนะ ไปเด้อ
โอ้หูพังหูฟังเพียวมากเลยลูก มีเด็กๆไหม
เรียกมาเอาเลยพี่ เล่นลงมา
อ๋อนี่นี่คนนึงอีกคนนึง โอ้ทรงผมยังเฟี้ยว ครับขยี้ใบด้วยอ่ะ
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
<laughs> จะฟังไงวะ
ร้อนๆอยู่ แจกข้าวเหนียวครับ
เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวหมูมาแจกครับ
ที่บ้านมีกันกี่คนครับ
สองคนครับ
เอาเพิ่มนะครับ เดี๋ยว
อันนี้ครับลุงเอาไปสองอันครับ
ครับขับรถดีๆครับ
เอาไปดีครับลุง
ครับ เหลืออีกประมาณห้าสิบห่อปะ ตอนนี้เราก็ได้แจก เหลือประมาณห้าสิบห่อแล้วนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวเราก็จะขับ รถต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะแจกข้าวเหนียวหมูนะครับ ไป let's go
เจอกลุ่มคน
นั่นน่ะน้องอะ หมูกระเทียม
มันมีไอ้ที่อะไรไม่รู้น่ะ
กระเทียมไง
ไม่ใช่ หมูกับไข่
อ๋อหมูตะไคร้
ไม่กี่แบบมันอะ
อร่อยไหมเพื่อน
เอาจริงนะ
กินมากี่แบบมันอะสามแบบ
ทุกแบบ
ทุกแบบ
แต่อันไหนอันไหนไม่เคยซ้ำกันเลย
สวัสดีครับ
นี่ครับเอาข้าวเหนียวหมูมาแจกครับ เอาน้ำมาด้วยพี่
โอ้พี่พี่นอนตรงนี้เลยเหรอครับ
ครับผม
โอ้
ลำบากหน่อย
ครับ สู้ๆครับพี่
ไปครับพี่สวัสดีครับ
เราไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โชคดีนะครับ
ครับ
ไอ้นมมานี่ก่อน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  อ่ะ เอาข้าวไปกินนะ
ขยะ
ไอ้ ไม่ต้อง ไปขึ้น อ้าว บอกขยะไม่ต้อง
นี่ปะ
เออ
สวัสดีครับ
นมกินข้าวยัง สวัสดีครับพอดีเอาข้าวเหนียวหมูมาแจกครับ นี่ครับ
นี่น้อง
เออพอไหม ไหมกินไหม
กินไหม
โอ
เออ
้
ไม่ว่าขยะ
ขยะอะไรอะครับแกอะ
พอไหมครับ
ครับ
หนูขับรถดีๆนะ สวัสดีครับ
พี่ครับมาทานข้าวเหนียวหมูครับพี่แจกฟรีครับ ข้าวเหนียวหมูครับแจกฟรีครับ มาพี่ครับข้าวเหนียวหมูครับ
เอาไหมพี่ กี่คนครับ
นี่กี่คนครับ
ห้า
ได้ได้ได้ครับ
ได้ครับ
อันนี้ของพี่ครับ
อ๋อน้องเขาขอสองห่อ
โอเคอ่านี่ ยังน้ำหมดแล้ว เอากี่อันครับ เอากี่อันครับ อ่ะพอไหมครับ อ่าโอเค อันนี้เดี๋ยวน้าเอาไปห่อหนึ่ง อิ่มๆกันเลยนะครับ ได้ไหมครับ ครับผม
จากไหนนี่จากไหนเนี่ย
จากบ้านคุณพ่อครับ
อ่ะพอไหมครับ
บ้านคุณพ่อบางไก่
ใช่ครับ
เพื่อสังคมเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาเนี่ยไหมครับ
ครับ ได้ครับได้ครับ น้องเขาขอเพิ่ม
เอ่ออีกสองนะ
บ๊ายบาย ตอนนี้เราได้แจก แจกฟรีครับ ครับ
เราข้างวัดเลย
รอบหน้าน่าจะมีกล้องสักสองตัว โอ้ เอาเอากี่ห่อครับ
ต้องให้หมดเลย
หมดแล้ว
ขนมหมดแล้วนะ
อ่ะ
ข้าวเหนียวหมูโอเคไหม
เอาข้าวเหนียวหมูมาแจกนะครับ ครับ ตั้งใจเรียนนะครับ บ๊ายบาย ลองทานดูครับร้อนๆเลย เฮ้ยมันตามมาเฮ้ยมันตามมา เฮ้ยมันตามมา อ๋อครับ นำทาง
อ๋อนำทางไกด์ไกด์
ใช่เหรอวะแปลก
เรียกพวกวะเนี่ย อ๋อเขาเรียกของครับ
โอ้โห
ตอนนี้เราก็ได้แจกข้าวเหนียวหมูหมดแล้วนะครับ ทุกคนก็ไม่มีแล้วหมดเลี่ยมเลย ก็ จะปิดคลิปแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้เราก็มีความสุขมากๆกับเพื่อนๆที่มากับเรานะครับ ก็ได้แจกให้ข้าวกับเด็กๆ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาแจกอะไรก็ติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วน อี พี นี้เราก็ รู้สึกดีใจฟูมากๆครับ ทุกคนก็ช่วยกันติดตามด้วยนะครับ คนบ๊ายบาย Let's go.